ชัดเจน เอกสารพร้อมโอนนะครับ ดูนะครับ ใบเสร็จจากป้ายแดงยังอยู่นะครับ นี่ไงครับ Isuzu D-Max เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของนิดนึงก่อนนะครับ ตรงนี้ถึงเป้าหมายแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปทำคลิปให้ดูนะครับ นั่งมาเมื่อกี้นุ่มมาก ผมบอกให้เลยนุ่มมาก แล้วแอร์แบบเย็นเย็นมากคันนี้ เย็นมากเลย สักครู่นะครับอ่ะผมรบกวนเก็บนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเล่มทะเบียนอยู่ตรงนี้นะชัดเจนนะมีเล่มให้ดู โอเคครับผม อ่ะแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เบาได้นะ นี่ไงเบาได้เลยเห็นไหมครับ เฉพาะข้างหน้านะครับ ก็มาถึงก็ก็เย็นแล้ว แล้วผมแบบที่ผมบอกนะ เพื่อนๆนะครับ ทุกคนเลยนะดู มือเดียวจริงๆครับ คู่มือการใช้รถนะครับ จากป้ายแดงอะอะออกมาจากป้ายแดงอยู่ครบเลยครับ ผมอยู่ครบเลยเขาดูแลรักษาดีมากสำเนารถก็มีเล่มก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงแล้วกันแล้วดูนี่ครับพรมพรมพรมให้ดูพรมก่อนนี่ครับรถเดิมนะครับ ผมไม่ได้สอนนะเพื่อนๆรถเดิมนะครับ พื้นเดิมหมดเลย แล้วดูครับพรมนะครับ จากป้ายแดงแบบไหนแบบนั้นนะครับ สะอาดมากดูดิอ่ะเห็นป่ะนี่ผมอีซูซุจากป้ายแดงนะครับ ตั้งแต่ออกห้างมาเลยนะเออแล้วดูครับไฟส่องด้านข้างติดครบผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ เบาะทุกตัวนะครับ ดูดิครับข้างหน้า ข้างหน้านี่จอ Android เจ็ด นิ้วนะครับ ระบบ เอช ดี นะ ดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธกล้องถอยหลังโคตรชัดเลย แน่นอนที่สุดเลยนะครับ แล้วดูครับกระเป๋าจิงจงจิงโจ้อยู่ครบนะครับ แล้วพรมเดิมหมดเลยแล้วก็ดูในมีถาดรองให้อย่างดีครับ เบาะหนังแท้นะครับสามตอนนะเดี๋ยวผมลงก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นแบบไหนสวยแค่ไหน นี่ไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ ไม่ได้ดับเครื่องเลยนะครับ นั่งมาแบบเมื่อกี้เลย แอร์ด้านหลังเห็นไหมครับ เวลาลูกท่านหลานเธอนั่งสบาย เมื่อกี้ผมนั่งมาเย็นฉ่ำเลยอะตอนนี้จะอ่าเห็นแล้วว่ามันกว้างนะครับ ท่านเพื่อนเห็นแล้วว่ามันกว้างนะครับ แล้วเบาะเบาะนะ เดิมมากนู่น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 โฟกัสนู่นเลยครับ กล่องใส่แว่น อ่า ไม่ใช่เท่านั้นนะครับ ดูครับ ถุงหุ้มอ่ะอ่ะบังแดดอ่ะไม่ได้แกะออกเลยจากป้ายแดงครับเพื่อนๆ แล้วดูดิ ระบบไฟนะ ผมบอกให้เลยเขาเปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วสุดจริงสุดจริงคันนี้ คันนี้ผมเอาบอกกันเลยว่ามันเดิมมาจากป้ายแดงจริงๆนะครับเพื่อนๆ ผมทำคลิปมาหลายคันนะคันนี้แบบ เดิมเลยแบบเดิมเหมือนประมาณว่าแม้กระทั่งสีนะอ่ะสีผมเดินดูแล้วสีเดิม ไฟสองข้างติดครบนะครับ ปกติอ่ะผมพาไปดูด้านหน้าดีกว่าโยสวัสดีอีกทีครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้เราอยู่นะครับกับ Isuzu นะครับผม Adventure รถครอบครัว คันนี้พิเศษจริง ยิ่งกว่าใส่ไข่อีกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ ผมจะบอกให้เลยนะ แร็คหลังคายังมาจากป้ายแดงนะครับ ตรงรุ่น Adventure เลยนะเพื่อนๆนะ ตรงรุ่นเลยนะ แล้วดูครับหน้าหล่อๆแบบนี้แล้วดูดูกันสาดแมลงนี่ครับ ของแต่งของแต่งนี่มาแบบนี้เลยนะ Adventure มาแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหหล่อจริงนะครับ รถเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ยออกจากกรุงเทพมหานครนะครับ แต่เจ้าของรถนะครับเขาอยู่เชียงใหม่นะครับ ก็เลยเพิ่งย้ายไปไม่นานนะครับผมนะครับ ก็เลยวันนี้ผมแบบมีโอกาสดีมากครับ ที่ได้มารีวิวให้นะครับ แล้วดูเลยครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูใหม่ได้นะ อ่า แล้วดูดิครับ ไฟตัดหมอกมาครบชุดแต่งมาครบแบบนี้เลยนะครับผมครับไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับผมเห็นไหมครับพร้อมไฟตัดหมอกแล้วดูครับด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลย ดูยางครับดอกแน่นๆเลยครับพร้อมล้อแม็กอีซูซุจากป้ายแดงมาแบบนี้เหมือนกันโหเสียงเครื่องเดินนิ่มมากเลยนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะดูครับบันไดข้างชัดเจน Isuzu Adventure Master นะครับอ่า โครเมียมนะนะเพื่อนๆโครเมียมเรียบร้อยมือเปิดโครเมียมเรียบร้อยแล้วดูด้านคนขับ ผมพาไปดู เห็นไหมครับอ่านี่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 คันนี้มันพิเศษแบบไหนผมให้ดูเลย กระเป๋าจิงโจ้ตรงนี้มีจากป้ายแดง เบาะเดิมครับเพื่อนๆ Isuzu Adventure ตีตามมาเลยครับ ทั้งคนขับและคนนั่งข้างชัดเจนนะดูพื้นพรมสิเป็นยังไงชัดไหมครับ Adventure ไหมโอ้โหคันนี้แบบที่สุดของที่สุดเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูพื้นด้านล่างนะครับ ดูครับ สะอาดมากเลยครับดูเลยครับนี่ครับเป็นพรมให้แบบนี้เลยอ่ะดูครับ หรือให้แบบนี้เห็นเห็นแบบนี้เลย ไฟหน้านะครับปรับระดับได้หนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับสูงต่ำนะครับสามระดับเลยคุณนั่งอยู่ในรถเฮ้ยไฟมันต่ำไปคุณสามารถดันดันดันขึ้นไฟสูงได้เลยนะครับผมขออนุญาตเก็บนะครับ พรมพื้นเดิมนะ พรมพื้นเดิมเลยบอกแบบนี้ดีกว่าเบาะเดิมพรมพื้นเดิมเลย อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าขอเปิดห้องเครื่องหน่อยได้ไหมครับ อ่ะ แต่ผมจะดับเครื่องให้ก่อนนะตอนนี้กี่กิโลแล้วผมพามาดู สองแสนหกหมื่นกว่าโลนะครับสองแสนหกหมื่นสองพันกว่ากิโลนะครับ ผมขออนุญาตปิดแอร์ก่อนนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ว่ากล้องมันชัดไหมลองให้เลยดีไม่ดีเดี๋ยวรู้กัน กล้องชัดหรือไม่ชัด ไอ้ย่า ชัดไหมครับชัดแจ๋วเลยเห็นไหมครับกล้องชัดมาก กล้องชัดมากเลย อ่ะผมใส่เกียร์ธรรมดาละแล้วอยากจะบอกว่าขับสองก็ดีขับสี่ก็คือลุยกันเลยครับทีเดียวระบบไฟหน้านะครับหลอดไฟพวกนี้นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะแต่เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วเจ้าของดูแลรักษามาอย่างดีไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ปรับข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับผมฮะแล้วดูครับแบบที่บอกเลยกุญแจรีโมทนะครับทั้งหมดสามดอกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวหายนะครับมีสำรองให้แน่นอนนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะคันนี้ดูดิเดิมหรือไม่เดิมอ่ะดูดิโฟกัสได้เลยคุณอยากใส่แว่นตรงนี้กล่องใส่แว่นอยู่ครบนะครับอ่ะขอดูไฟหน่อยติดไหมอ่ะผมเช็คให้เลยติดหมดแสงสว่างยามค่ำคืนอ่ะผมขอดูนะครับตอนนี้ดับเครื่องแล้วนะ ดับเครื่องแล้วนะครับอ่ะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่าทีเดียวติดไหม ลองเลย ติดเลยครับผมมีอะไรโชว์ไหมมีอะไรโชว์ไหมมีอะไรโชว์ไหมไม่มีนะครับแบบที่บอกนะเกียร์ธรรมดานะครับขับสองก็มันสนุกดีขับสี่คือพร้อมลุยอ่ะไปขอดูห้องเครื่องหน่อย โอ้ยผมกลัวเหลือเกินผมกลัวกล้องผมตัดครับเพื่อนๆ ผมกลัวกล้องผมตัดเหลือเกินเลย ว้าวเพื่อนๆมันบ่งบอกเลยครับ ว่ารถเดิมมาจริงๆครับซอกเดิมหมดเลยนะเพื่อนๆนะ เดิมเลยครับผมให้ดูเลยแล้วดูเสียงเครื่องเดินนะครับนิ่มมาก นิ่มมากเลยครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี ดี บี แล้วนะครับคันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ นะครับชัดเจนไหม เดี๋ยวนะครับผมขอโฟกัสหน่อยนี่ครับ เลขอยู่ครบนะครับ เพจอยู่ครบนะครับแล้วเสียงเครื่องเดินนิ่มมากและเครื่องเครื่องแห้งมากเลยขอดูหน่อยครับควันขึ้นไหมขอดูหน่อยดิมีควันไหม เออไม่มีไอเลยครับผมไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอไม่มีจามโอเคครับชัดเจนเลย เพื่อนๆในนี้คือระบบเบรก เอ บี เอส อี ดี บี นะครบนะขอดูไฟหน้าหน่อยได้ไหมครับขอดูหน่อยสิ ผมรีวิวแล้วมันขึ้นเลยอยากให้เขาดูให้เห็นให้ชัดเจนไปเลยอาตัดหมอกติดครับ นี่ครับแสงเป็นสีขาวนะครับเห็นไหมครับแสงเป็นสีขาวจากโรงงานนะเพื่อนๆแสงสีขาวจากโรงงานนะชัดเจนโอเคครับปิดเลยครับ ปิดเลยครับขอดูด้านหลังหน่อยครับ ขอดูด้านหลังหน่อย เดี๋ยวผมจะพาดูเพื่อนๆสวยมากผมจะพาดูเลยครับเพื่อนๆรถมือเดียวเลยมือเดียวเลยครับ สีแดงแบบนี้ มะเหมี่ยวแบบนี้เลยดูครับแล้วดูครับสีเดิมนะมีเก็บมาเป็นบางชิ้นเท่านั้นอ่ะ ผมจะให้ดูครับด้านหลัง เปิดให้หน่อยครับ นี่ครับช้าๆครับช้าๆครับบางคนไม่รู้เปิดแบบไหนนะครับเปิดแบบนี้เลยครับนี่โอ้โห luxury luxury บริษัทบริษัทบริษัทอีซูซุออโต้เซ็นเตอร์โอ้โหเดิมสนิทเดิมสนิท สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo นะครับ เอ บี เอส อี ดี บี นะครับจากป้ายแดงยังไงอย่างนั้นโทรศัพท์อย่าเพิ่งตัดนะจ๊ะอย่าเพิ่งตัดนะจ๊ะผมให้ดูด้านหลังนะครับผมนะครับสะอาดมากกว้างมากแล้วดูครับของเดิมจากโรงงานมันดูเนียนตาจริงๆอ่ะผมขอพับให้หน่อยได้ไหมครับกล้องถอยหลังชัดไหม ดูใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับวิธีการนะครับวิธีการยกเบาะนะครับ กดตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับวางสัมภาระได้เลยครับเพื่อนๆ ไปเที่ยวทั่วไทยกันได้เลยครับคันนี้นะครับแบบที่บอกเลยนะครับนี่ครับลูกท่านหลานเธอนั่งนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับที่วางแก้วนะครับน้ำผมอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับน้ำผมแช่ไว้ครับผม ชัดไหมครับ โอเคนะครับปิดก่อนอ่ะดึงลงมานิดนึงครับ นี่ขนมะพร้าวน้ำหอมได้สบายเลยนะครับ ดึงขึ้นมานิดนึงครับ นี่ไงครับเพื่อนๆอยากจะจะนั่งก็ดึงขึ้นมาจะอยากจะค้าขายก็พับลงไปเอากล่องวางได้ครับผมอ่ะอันนี้นี่ครับ Adventure ไหมจากป้ายแดงเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วดูครับมีอะไรบ้างเอ่ยอยู่ไหมอยู่ครบไหมเครื่องมือสำคัญที่สุดต้องอยู่นะครับผมอ่ะอ่าโอเคแล้วผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตนี่ครับ ที่วางนะครับ ที่วางนะครับอ่าที่ใส่ร่มนะครับ หรือใส่ไม้สนุก ได้นะครับผมได้นะครับผม น่าจะได้เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้ข้างหลังอยู่ครบนะครับผมอ่ะปิดให้ผมนิดนึงครับผมกลัวแบตผมกลัวโทรศัพท์ผมมันจะตัดครับมันร้อน ปิดเลยครับ อ่านะครับดึงลงมาปิดปึ๊บอ่านี่ครับชัดเจนนะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ครบที่สำคัญที่ผมบอกนะครับแหลกหลังคาข้างบนนะครับพร้อมขนสัมภาระเที่ยวทั่วไทยไปได้ทั้งครอบครัวนะครับเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับปิดฝากระโปรงให้หน่อยครับโทรศัพท์ผมร้อนแล้วร้อนแล้วนะครับร้อนแล้วให้ดูยางนะครับ Bridgestone นะครับผมดอกแน่นๆแบบนี้เลยขับดีมากเครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับเกียร์ธรรมดาและเกียร์โฟร์ใช้ได้ปกติอีกทีครับกับ Isuzu Adventure Master นะครับ Luxury คันนี้ปี สองพันสาม นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo นะครับผมแบบที่ผมบอกนะเมื่อกี้นะออกห้างล้าน แปดหมื่นสองพัน บาทตอนนี้นะครับพิเศษสุด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอีกทีครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมบอกให้เลยว่ารถบอดี้เดิมสวยสีเดิมมีเก็บมาเป็นบางชิ้นผมรายงานให้ตรงๆคงไม่เสียเวลาคุณนะครับโทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี อีกทีครับก่อนที่แบตจะตัดนะครับใครที่หารถครอบครัวแสนกว่าบาทนะครับแล้วรถมือมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับจากศูนย์เลยนะผมบอกให้เลยนะคันนี้มีใบเสร็จให้เห็นนะครับว่าออกมาล้านแปดหมื่นสองพันบาทตอนนี้นะครับ รถคันนี้นะครับอยู่ที่ราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถหลักล้านนะครับตอนนี้ น่าใช้มากเลยผมบอกให้นั่งมาเมื่อกี้นุ่มมากเลยนะครับแล้วช่วงล่างนะแน่นหนึบมากเครื่องนิ่มมากแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับดูหนังฟังเพลงในรถครบคุณไปเที่ยวกับครอบครัวได้เลยนะครับเที่ยวทั่วไทยไปได้ทั้งครอบครัวจริงๆนะครับเห็นไหมครับรถมันมีชุดแต่งรถมันมีเสน่ห์แหลกหลังคาเดิมแบบนี้ครับไม่ได้มีง่ายๆส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้เจอนะคันนี้ต้องบอกว่า เรียบร้อยนะครับทุกชิ้นส่วนเลยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วรถดูมันมีเสน่ห์ของมันเองเลยเห็นไหมครับดูดิ นี่ผมอยากจะทำคลิปให้นานกว่านี้นะโทรศัพท์ผมมันร้อนนะโทรศัพท์มันร้อนนะครับใครที่หาอยู่นะครับผมย้ำอีกทีนะหารถราคาแสนกว่าบาทแล้วแบบ พร้อมไปทั้งครอบครัวนะครับแล้วแบบสายลุยนะเพราะว่าตัวนี้ขับสองก็ดีขับสี่ก็ยิ่งมันนะครับพร้อมลุยพร้อมตะกุยให้กับคุณเลยนะครับในราคาเพียงหนึ่งแสนนะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทออกห้างที่หนึ่งล้านอ่ะดูสิครับ ออกห้างล้านแปดหมื่นสองพันบาทเมื่อกี้ผมดูจากใบเสร็จที่ออกจากป้ายแดงมานะครับตอนนี้นะครับพิเศษสุด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทโทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี ขับดีเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีเอกสารครบพร้อมโอนกุญแจรีโมทสามดอกเลยนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องกลัวหายนะครับคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับและดูชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ด่วนนะผมบอกให้เลยผมต้องขออภัยกับ บางคลิปที่ผมลงไปแล้วบางคนเขาดูไม่ทันแล้วเขาบอกว่าเสียดายนะครับคันนี้นะครับถ้าใครที่ติดตามผมนะจะเห็นเลยครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไปเลยครับยังไงนะครับอีกทีผมรบกวนฝากติดตามกับผมด้วยนะครับขอบพระคุณจากใจขอบพระคุณอีกทีคันนี้สภาพสดแล้วก็ใสมากเลยนะครับในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะเครื่องนิ่มมากเลยนะครับเมื่อกี้ผมนั่งมาข้างหลังแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนครับอีกทีครับกับ Isuzu Adventure นะครับปี สองพันสาม คันนี้รถสวยมือเดียวจากป้ายแดงมาเลยครับในเล่มเลยอ่ะโอ้โหยอมยอมยอมออกออกห้างมาล้านแปดหมื่นสองพันบาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับราคาจับต้องได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศู ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี สวยขนาดนี้ควานหาเถอะครับ หายากมาก สวัสดีครับ